ผมจำได้ วันนั้น วันที่ผมยื่นมือเข้าไปช่วยบริษัทที่กำลังจะเจ๊ง ผมทุ่มเททุกอย่าง ทั้งแรงกาย แรงใจ เงินเก็บทั้งหมดที่มี ผมเชื่อว่าความดีจะนำพาเราไปสู่สิ่งที่ดีกว่า ไม่ต้องห่วงนะทุกคน ผมจะช่วยให้บริษัทเรากลับมายืนได้อีกครั้ง ผมพูดด้วยความมั่นใจ แต่แล้วทุกอย่างก็เปลี่ยนไป หลังจากบริษัทเริ่มฟื้นตัว ผมกลับถูกมองข้าม โครงการที่ผมเสนอถูกปัดตก ไอเดียของผมถูกเมินเฉย จนวันหนึ่ง เพื่อนร่วมงานคนสนิทเดินเข้ามาหาผม นายรู้ไหมว่าพวกเขากำลังคิดจะทำอะไร เขาพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ พวกเขากำลังจะปลดนายออก แล้วเอาเครดิตทั้งหมดไป ผมแทบไม่เชื่อหูตัวเอง ความดีที่ผมเคยเชื่อมั่น มันกลายเป็นมีดที่แทงข้างหลังผมอย่างเลือดเย็น ผมไม่เคยคิดเลยว่าคนที่ผมทุ่มเทให้ จะกลายเป็นคนที่ทำร้ายผมได้มากขนาดนี้ สุดท้ายผมก็ต้องเดินออกมาจากบริษัทนั้น พร้อมกับความผิดหวังและความเจ็บปวดที่กัดกินหัวใจ แต่ผมก็ได้เรียนรู้ว่า บางครั้ง ความดีก็ไม่ได้การันตีว่าจะได้รับการตอบแทนเสมอไป และบางครั้งคนที่ไว้ใจที่สุด ก็อาจเป็นคนที่ทำร้ายเราได้เจ็บที่สุดเช่นกัน